เคยทำงานตั้งแต่สามโมงเย็นถึงตีห้า ได้วันละหนึ่งร้อยบาท
Make me feel a little higher. The things you do, they make me smile. You make me feel so
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาพบกับช่อง Sugus Gus Channel อยู่แล้วนะคะ ก็วันนี้ไม่ได้มีทำคลิปแต่งหน้าหรือไม่ได้มีคลิปอะไรแบบอะไรเลยก็มานั่งแบบ talk เอา เพราะว่าเหมือนช่วงนี้อยากระบายอยากคุยอยากอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันแบบ มันอยู่คนเดียวอะเนาะบางทีแบบ มันก็เหงา มันก็เศร้ามันอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์ที่ผ่านมาที่เคยทำงานมาที่เคยแบบตั้งแต่อายุสิบห้าออกจากบ้านมา จนถึงตอนนี้ก็อายุยี่สิบเจ็ดนะฮะ ก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันเลยว่าผ่านอะไรกันมาบ้างนะฮะ ก็อย่างแรกเลยนะคะที่ทำไมสิบห้าถึงออกจากบ้านเหรอ เพราะว่าตอนนั้นน่ะเรียนไม่จบนะฮะ เรียนจบแค่มสอง แต่ว่าตอนนั้นแบบ เออ เด็กดื้ออะ เด็กดื้อเข้าใจปะ เด็กซนอะ เป็นเด็กซนมาก ดื้อมาก แบบรั้นมาก หัวรั้นแบบไม่สนใจไม่ฟังผู้ใหญ่ไม่อะไรเลย หนีออกจากบ้านเพื่อไปแบบ ไม่อยากจะเล่าอะ เขินอยู่นะ ไปหาผู้ชาย <laughs> เออ แล้วเนี่ย แล้วก็ตอนนั้นครูก็เปิดโอกาสให้กลับมานะ แต่ว่าไม่ยอมกลับมาเอง อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบว่าผมยาวแล้ว ผมแบบแค่เนี้ย แบบเหมือนผมยาวประมาณเนี้ย อะไรเงี้ย แล้วแบบนางก็ไม่กลับมา นางก็แบบว่าระหกระเหิน อะไรอย่างเงี้ย จนอีกทีก็กลับมา แล้วแต่ก็เพื่อนก็เรียนแบบขึ้นมทรงมสามอะไรกันไปแล้วจะจบแล้วอย่างเงี้ย แล้วก็ไปเรียนกศนแทนนะฮะ ก็จนจบกศนปุ๊บยายเสีย ตอนนั้นยายเสียละ ย่า ย่าเสีย ตอนนั้นย่าเสีย ย่าคือแบบสุดที่รักมาก คือย่าคือแบบเราอยากได้อะไรคือแบบประเคนแบบให้ทุกอย่าง ให้ทุกอย่างกับเราแบบทุกสิ่งเลยนะฮะ ก็พอย่าเสียปุ๊บ หลังจากนั้นก็ระหกระเหิน แต่ก็ยังมีอาอยู่นะ ยังมีอาที่คอยดูแลคอย support อยู่ ตอนนั้นอาก็มีเงินมีทองอยู่นะฮะ ก็ตอนนั้นอะทำงานครั้งแรกเลยก็คือทำงานอ่าแต่แถวบงแถวบ้านเราจะไม่นับนะ เพราะมันแบบกระจุกกระจิกเนาะ ครั้งแรกเลยคือทำงานที่โรงงานลำพูนนะฮะ ไปกับพวกเพื่อนๆที่เรียนด้วยกันนี่แหละ หลังจากจบมาแล้วก็แบบเพื่อนก็บางคนก็ไม่ไม่ไม่เรียนต่อไม่อะไรอย่างเงี้ย อืม เพราะเด็กต่างจังหวัดอ่ะ มันไม่ได้คิดกันไกลอะไรมากไงตอนนั้นนะ ในในตอนในยุคตอนนั้นนะก็ไปทำงานโรงงานลำพูนก็คือโรงงานเสื้อในวาโก้นะฮะ ตอนนั้นไปโดยแบบไม่มีอะไรเลยนะฮะ ไม่มีอะไรเลย มีตังไปประมาณพันพันพันหนึ่งมั้ง พันหนึ่ง แล้วก็ไปเช่าห้องกันอยู่ อยู่ประมาณสี่คน อ่า ห้องนั้นอะหนึ่งพันบาทอยู่สี่คนนะ แต่มีห้องน้ำในตัวนะ ห้องน้ำอ้อมไปข้างหลังหน่อยอย่างเงี้ย แบบเป็นเหมือนห้องเราใช่ไหมแล้วก็จะแบบเปิดเปิดไปแล้วก็เป็นห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นแบบล็อกล็อกล็อกโอเค ถูกมากเลยนะ ถูกมากชอบมาก ตอนนี้ยังชอบอยู่เลยแบบว่าชอบชอบห้องอะไรแบบนั้นอะไม่ชอบแบบอะไรหรูหราอะไรอย่างเงี้ย แต่หรูหราก็เป็นแบบบางครั้งบางคราวอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็นั่นแหละก็อยู่กับเพื่อนสี่คนนะฮะ ก็ไปทำงานด้วยกันมอไซค์คันเดียวนะ มีมอไซค์แค่คันเดียวอัดสี่กันไปโรงงาน ตอนนั้นไปสมัครงานได้กันหมดเลย ได้กันทุกคนเลยนะฮะ เพราะว่าตอนนั้นมันเหมือนแบบเขาเปิดเปิดโอกาสให้เด็ก ๆ ด้วยแหละ ตอนนั้นเรายังแบบเป็นเด็กเด็กใหม่ไฟแรงอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วแบบเพื่อนก็คนแรกทีแรกคนแรกก็ไม่ไป เหมือนแบบผัวตามอะไรเงี้ย ผัวตามตอนนั้นอะผัวนางตามก็เลยแบบไม่ได้ไปนางก็กลับบ้านไปอะอีกคนหนึ่งก็ไม่ไปอีก เราอะคือคนสุดท้ายเลยนะ คือเราเป็นคนที่ทำงานแบบแข็งแกร่งมาก แข็งแกร่งจริง ๆ แบบสู้อะสู้กับงานมาก อีพออีกคนหนึ่งไม่ไปปุ๊บ อีกคนหนึ่งก็ขี้เกียจอีกไม่ไปอีกเดือนเดียวอะทำงานแค่เดือนเดียวเองอะแบบเราก็เสียใจนะที่จริงอยากทำนานกว่านี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็จะมีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่แบบเขาทำทำอยู่แล้วอะไรอย่างงี้นะ อืมเขาก็อยู่นั่น แต่อยู่คนละหออะไรอย่างเงี้ยเขามาเขามาทำก่อนหน้านั้นแล้ว นั่นแหละแล้วก็อีกคนหนึ่งพอไม่ไปปุ๊บอีกคนนั้นอะคนที่สามอะมันมีรถ มันมีรถเราก็ต้องพึ่งพาอาศัยมันไงพอมันไม่ไปปุ๊บเราจะไปยังไงเราก็ไปลำบาก เราก็ทุลักทุเลไปอยู่นะ แต่ก็พอหลังจากนั้นมันเหมือนแบบลำบากเกินไปอะมันยังเด็กอยู่จะไปเปิดจะไปซื้อลงซื้อรถอะไรมันก็แบบยังคิดไม่ได้ยังอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่ไปก็เลยทำอยู่แค่นั้น แล้วก็หลังจากนั้นอะความทุลักทุเลที่กลับบ้านคือแบบ คือแบบตลกมากกลับกันสามคน มีเงินแบบติดตัวแค่ไม่กี่บาทอะไม่กี่บาทจริง ๆ อายมากเล่าประสบการณ์นี้คือแบบอายมากอยากเดี๋ยวเดี๋ยวอยากอยากอยากรู้กันว่าอายอายอายกลัวมันจะยาวไงกลัวคลิปมันจะยาวไงแบบ จากลำพูนอะมาเชียงรายอะคือระยะทางคือมันแบบไกลมากเลยนะไกลมาก คือมันต้องรถใหญ่เท่านั้นหรือรถโดยสารที่มันจะสะดวก แต่รถโดยสารคือเราไม่มีเงินแล้วเราเอามอไซค์ไปด้วยคันหนึ่งไงประเด็นคือเราเอามอไซค์ไปด้วยคันหนึ่งแล้วมันแบบคือจะขนขึ้นด้วยอะไรเงี้ยมันลำบากเราก็เลยต้องแบบเอามอไซค์นี่แหละอัดสามกันไปแล้วเจอด่าน เจอด่านคือแบบ เราต้องคุยกับเขาแบบ เจรจากับเขาว่า เออเนี่ยแบบหนูต้องกลับบ้านนะ มันแบบทำงานไม่ได้อะไรเงี้ยก็แบบคุยคุยคุยกับเขาเขาก็ตรวจตรวจโน่นตรวจนี่เขาก็ไม่ได้ปรับไม่ได้อะไรนะอืมหลังนั้นก็ไปกันต่อ แล้วตลกมากคือไม่มีตังค์อ่ะ คือเติมเติมไปละล็อตแรกคือเติมตั้งแต่ลำพูนใช่ไหมแล้วไอ้ล็อตที่สองอ่ะ คือหมดกลางทาง แล้วตอนนั้นอ่ะ คิดอะไรอยู่ไม่รู้แล้วชาวบ้านอ่ะเขามาเขามาเขาเขาแบบว่าเขาตามเรามาใช่ป่ะเขาบอกว่าอุ้ยรถเป็นอะไรน้ำมันหมดเหรออะไรเงี้ยเราบอกใช่น้ำมันหมดพี่แถวนี้มีปั๊มไหมอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นไม่มีตังค์นะไม่มีตังค์เติมเลย ไม่มีแม้แต่บาทเดียวเลย ทุกคนสามคนไม่มีใครมีตังค์เลยคือขนของกันกลับบ้านหมดแล้วแล้วแบบ คือเราเราจะรอเงินออกเงินออกไงตอนนั้นคือเราทำงานแค่ประมาณครึ่งเดือนเองอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไม่ได้จ่ายเงินให้ปุ๊บปับเขาก็ต้องรอเงินเขาออกเนาะแล้วแบบแล้วเขินนะตอนนั้นความเป็นเด็กอะเรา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 ก็อายด้วยนะไม่มีตังค์เราเงี้ย ตลกมากเล่นการแสดงละครกับการแสดงคือแบบใหญ่มากแล้วพอเขาพาเราไปเติมน้ำมันปุ๊บเขาแบบหอบขึ้นรถใช่ไหมหอบขึ้นรถแบบรถปิกอัพเขาอะแล้วเขาไปเติมน้ำมันปุ๊บแล้วนี่ก็ พอเขาเติมเสร็จเขาเขาก็บอกราคามานะประมาณหนึ่งร้อยมั้งไม่ถึงหนึ่งร้อยเนี่ยนี่ก็ควักแอปควักเงินแอปอะไรเงี้ยอุ้ยเป๋าตังหายกระเป๋าตังหายตังตังหายไปไหนเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยทำไมเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแบบชีวิตแล้วเขาบอกว่า เขาเหมือนเขาจะรู้อ่ะเออเขาก็เลยบอกว่าอืมไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เติมให้ละกันอะไรเงี้ยคือ ระหว่างที่ที่น้ำมันหมดนั่นอ่ะคือมัน อยู่ช่วงครึ่งครึ่งทางบริเวณที่จะกลับบ้านแล้วอ่ะครึ่งต่อครึ่งจากลำพูนมาเชียงรายแล้วอะไรเงี้ย คือหมดอีกนะไม่ใช่ไม่หมดนะหมดอีกตลกมากแล้วพอพอหลังจากนั้นละพอมันมาหมดอีกทีก็มีเพื่อนที่แถวอยู่ในในละแวกใกล้ๆนั้นเขาก็มาช่วยมาอะไรอย่างเงี้ยอืม นั่นแหละหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรพอนั่นคือคืองานแรกนะฮะเป็นงานที่สองก็คือมา อ่า ป้าของเพื่อนเปิดร้านอ่าคาราโอเกะอยู่ที่อยุธยานะฮะก็มาทำกับเขาตอนนั้นอะ ได้เงินเดือน สามพัน บาทเลยจำได้ สามพัน บาทคือน้อยมาก น้อยมากจริงๆแล้วก็แต่ว่ากินอยู่กับเขานั่นแหละเขาเราก็เข้าใจแหละกินอยู่กับเขาอะไรกับเขาหมดเลยมันก็สนุกอะเนาะตอนนั้นยังเป็นเด็กยังไม่มีหนี้สินยังไม่มีภาระยังไม่มีอะไรเลยแล้วก็ไม่ต้องมาดูแลใครไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ย ก็แค่เอาตัวเองให้รอดแค่นั้นแหละอืมแล้วก็มาทำกับเขาทำได้ประมาณ สาม สี่ ห้า หก เดือนนี่แหละมั้ง จนแบบรู้มีพี่คนหนึ่งที่เขามาจากบ้านนั่นแหละเขาก็มาทำงานร้านคาราโอเกะเนาะ เขาก็เหมือนอยู่ได้แค่เดือนเดียวเขาแบบเออพี่อยากเราแบบเขาก็ชวนเราไปพัทยาตอนนั้นนะตอนนั้นเราก็ ก้ำกึ่งเนี่ยนะว่าจะไปดีไม่ไปดีเพราะว่าก็อยากไปนะเป็นเป็นที่ที่แบบใฝ่ฝันเนาะตอนนั้นมันยังเป็นเด็กที่แบบเราไม่ได้คิดว่าโอ๊ยกรุงเทพกรุงเทพมันวุ่นวายมากแบบไม่ปวดหัวอะไรเงี้ยมันเดินทางยังไงลำบากอยากจะไปพัทยาอยากไปตามล่าหาความฝันอยากจะไปเจอผัวฝรั่งรวยๆอะไรเงี้ยตอนนั้นนะเออ แล้วแบบว่า อ่ะ พอเงินเดือนออกปุ๊บจำได้เลยว่าตอนนั้นอะเรามีประมาณ สองพัน กว่าบาท พอโดนหักค่านู่นค่านี่แล้วเนาะ แล้วก็พี่เขาอะประมาณพันกว่าบาทมีมีกันไปนะ พอได้เงินกันปุ๊บเก็บของเก็บอะไรนะปุ๊บไปเลย ไปก็คือแบบไปตายเอาดาบหน้าเลยคือแบบพุ่งไปเอาตายเอาดาบหน้าเลยแบบสู้ชีวิตกันดาบหน้าเลยแล้วจำได้เลยว่า ตอนนั้นอะ ที่ไปอะไม่มีห้องให้อยู่นะไม่มีห้องให้นอนไม่มีอะไรเลยแล้วแบบเราต้องแบบ แต่เหมือนพี่เขาอะจะมีคนรู้จักอยู่ที่นั่นแล้วเขาก็พาแบบขับมอไซค์เพื่อไปหาห้องเราก็ไปหาห้องกันนะแต่ห้องรายวันจำได้เลยว่าวันละสี่ร้อยห้าสิบบาท ตอนนั้นตอนนี้ทุกวันนี้ห้องนั้นก็ยังอยู่นะเออสี่ร้อยห้าสิบบาทเราก็ไปเช่าเลยวันแรกแล้วคือจ่าย จ่าย แล้วก็วันแรกก็หางานกันเลยนะ หาร้านแถวๆใกล้ๆนั่นเลยแบบคาราโอเกงโอเกะอะไรเงี้ย ตอนนั้นนะพี่เขาก็แบบทำหาคาราโอเกงโอเกะ คิดว่าตอนนั้นมันมันมันเจริญนะ ถามว่าตอนนั้นอะพัทยาเจริญรุ่งเรืองมากแบบ หาเงินง่ายอะไรง่ายอย่างเงี้ย อืม พอเราก็ไปสมัครทีแรกไปสมัครโคโยตี้ แต่ตอนนั้นมันยังเด็กอะประมาณสิบหกสิบเจ็ดมั้ง แล้วแบบยังแบบไม่โตเต็มวัยอ่ะ มันยังเด็กอยู่ พอเราไปเห็นเขาอู้ แต่ละคนแบบใส่กางเกงในอะไรอย่างเงี้ยแบบหุ่น fit firm แล้วเขาให้เราถอดเสื้อผ้าเราเขินมากตอนนั้นเขิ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 นนี่เล่าแบบไม่อายนะ หมดเปลือกเลยนะเขินมากเขินมากจริงๆแล้วแบบ ให้เราถอดผ้าถอดทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถอดนะอืม ก็ถอดเสร็จปุ๊บมันก็เหมือนยังเป็นเด็กอ่ะเขาก็เลยไปเราฝากเราที่บาร์ฝากเราที่บาร์ปุ๊บเราเราเราทำไม่ได้อ่ะที่บาร์เราก็เลยแบบ มาเล่นตอนนั้นจำได้มาเล่น Camfrog เออมาเล่น Camfrog ปุ๊บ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 แบบมีมีพี่คนหนึ่งเขาทักมาหาเราว่าเนี่ยสนใจมาทำงานโชว์ไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็คิดว่าเป็นโชว์เต้นเนาะทีแรกเนาะก็สนใจสนใจอะไรเงี้ยเขาก็นัดนัดนัดวันไอออนออดิชั่นออดิชั่นขอเบอร์เราไปแล้วก็ให้เรามาที่ตรงซอยบอยบอยเออ โอเคเราก็มาตามนั้นแล้วก็มาทำงานอุ้ยทีแรกก็นึกว่าเป็นโชว์คาบาเร่เอาไปมาอ่ะอีดอกเป็นโชว์เซ็กซี่ แต่ก็ทำได้นานนะทำได้นานทำได้นานทำได้เป็นปีเลยโชว์เซ็กซี่นี่ก็ทุกวันนี้ก็ยังมีพี่ที่ที่เขายังที่เขาเคยทำด้วยกันเขาก็มีก็มีติดต่อมีเฟซมีอะไรกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืม นั่นแหละก็เขาเป็นครูสอนเราอย่างเงี้ย ก็ทำทำทำแล้วก็จนเราออกมาก็มาอยู่กรุงเทพแล้วก็ มาอ่า อยู่คาลิปโซนี่แหละมาอยู่คาลิปโซก็รู้จักกับเพื่อนที่พัทยานะก็เพราะว่าเขาแบบว่าเหมือนแบบชวนมาว่า เออช่วงนั้นเราระหกระเหินด้วยแหละแบบไม่อยากอยู่พัทยาแล้วอะไรเงี้ยมันแบบ ชีวิตมันตกต่ำอ่ะชีวิตมันแย่มากแบบ คือแบบ ไม่มีเงินสักบาทเลยอย่างเงี้ยแบบหาลงหาเหรียญกันในห้องแบบมันทุกข์ทรมานหัวใจแบบทำไมมันแย่อะไรขนาดนี้วะอะไรเงี้ยแบบชีวิตกูแบบโอ้ตายแล้วแบบ เศร้า <laughs> สูดก่อนนั่นแหละพอมาอยู่คาลิปโซก็ ประมาณนั้นอืมเรื่องก็มีประมาณนี้แหละถ้าใครอยากจะฟังเรื่องไหนอีกแบบมันมีเยอะมากเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกเพราะว่ามีเรื่องที่แบบเหี้ยๆเรื่องจังไรเรื่องแบบปวดหัวเรื่องแบบ จุ๊บเจิ๊บอะไรเรื่องขโมยขโมยอ๋อมีหมดเลยแบบมันมันผ่านมาหมดทุกชีวิตเนาะเพราะว่าเราทำงานตั้งแต่เด็กอ่ะอืม ยังไงก็เป็นประมาณนี้แหละเรื่องเล่าก็แบบว่าขำๆกันไปเนาะเพราะว่า ผ่านงานผ่านอะไรกันมาก็แบบก็หลายก็หลายอยู่นะแต่ว่าไม่ไม่ค่อยได้ผ่านงานอะไรลำบากแบบ ลำบากแบบลำบนเงี้ยเออแต่ก่อนหน้านั้นก็มีอีกนะก่อนตอนเป็นเด็กอะตอนเป็นเด็กเลยนะตอนที่ยังเรียนอยู่ก็ทำงานนะไม่ได้ไม่ทำงานนะตอนยังเรียนอยู่ก็ ไปแบกข้าวโพดอะข้าวโพดประมาณสามสิบกิโลสี่สิบกิโลอะโอ้โหต้องหาบอะแล้วเด็กน้อยอะ คิดดูเด็กอะทุกวันนี้ก็เลยแบบดูดิมีกล้ามมีอะไรเงี้ยมันมีด้วยอัตโนมัตินะพวกกล้ามพวกอะไรเงี้ยอืมทุกคนถามว่าเล่นฟิตนงฟิตเนสโอ้ไม่ได้เล่นจ้ามันมีด้วยด้วยตัวเองเนาะแบกข้าวโพดแบบแบกลำไยแบกอะไรเงี้ยโอ้โหวันสู้นะวันละสามวันละสองร้อยห้าสิบสามร้อยนี่แหละตอนนั้นอะแต่มันก็ได้เป็นเงินเนาะอืมก็ทำทำไปเพราะว่า ยายก็ชอบบังคับให้ไปทำย่าก็ชอบบังคับให้ทำตื่นปุ๊บเสาร์อาทิตย์ปุ๊บอ๋อตื่นแล้วตื่นไปทำงานเลยอ๋อ ไปก็ไปอะไรเงี้ยเขาก็ไม่อยากให้เราแบบ เออแบบอยู่บ้านเฉยๆอะไรเงี้ยอยากให้แบบ มีเงินมีทองมีอะไรใช้อย่างเงี้ยอืมเออพอมาอยู่กรุงเทพอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะสำหรับเด็กที่แบบไม่เคยอยู่กรุงเทพเนาะมันแบบ กรุงเทพเป็นเมืองศรีวิไลมากเป็นเมืองแบบ แสงสีเสียงมากเป็นเมืองที่เดินทางไม่รู้ยังไงงงมากขึ้น บี ที เอส ยิ่งงงยิ่งแบบกูจะเริ่มต้นยังไงวะกูจะร้องไห้เลยนะเคยร้องไห้กับพี่เลยนะว่า ฮัลโหลแล้วจะขึ้นยังไงฝั่งไหนฝั่งไหนอะไรเงี้ยแบบร้องเลยอะร้องแบบ คือเรางงอะเราเป็นเด็กที่ มันเหมือนเด็กต่างจังหวัดเนาะแล้วเขามาอยู่กรุงเทพเงี้ยมัน มันงงนะแล้วเมื่อก่อนอะรถมงรถเมล์ขึ้นไม่เป็นนะเพราะว่า ไม่รู้สายไหนเป็นสายไหนไงไม่รู้ว่าต้องไปทางไหนลงตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยขึ้นแต่แท็กซี่แท็กซี่ก็ต้องยอมลงทุนเนาะเพราะว่าตอนนั้นมันยังเด็กอยู่แล้วแบบ อืมสู้ชีวิตอยู่นะเพราะว่า ก็ระหกระเหินกันมาจนถึงทุกวันนี้ก็ ถามว่าประสบความสำเร็จไหมยังไม่ประสบความสำเร็จนะแต่แค่ว่าเราก็มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันที่แบบเออแบบ มันก็ตามอายุไขตามอายุของมันนะเนาะเพราะว่าถ้าเราไม่สร้างตอนนี้เราจะสร้างตอนไหนอย่างห้องเนี้ยที่ที่ซื้อไว้ก็ อนาคตเราก็อาจจะไม่ได้ขายอาจจะเก็บไว้ให้ลูกให้หลานเอ้ยไม่มีลูกหรอกอาจจะไว้ให้หลานเผื่อหลานมาเรียนกรุงเทพก็จะได้ไม่ต้องเช่าอย่างเงี้ยเออเราก็ตอนนี้ก็ช่วงชีวิตนี้มันก็ยังแย่ๆหน่อยเนาะช่วงโควิดเนาะยังไม่มีงานทำยังอะไรไม่อะไรก็ ค่อยๆปรับตัวกันไป เดี๋ยวสักวันมันก็ดีขึ้นเองแหละ ก็ประมาณนี้แหละค่ะก็ ชีวิตในวัยที่ผ่านๆมานะคะก็ มันก็มีเรื่องทั้งสนุกทั้งอะไรเงี้ย ตอนเด็กอะไม่มีหนี้เนาะมันก็สนุกสนานนะมันแบบ เออไปเที่ยวไหนก็ไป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 กินกินจนแบบไม่มีตังค์ตื่นมาก็ ต้ม ไอ อยู่กับพี่อะซื้อข้าวอะข้าวข้าวข้าวที่เขาแบบกระแป๊กกระแป๊กเงี้ยแบบ อันละบาทสองบาทอะเออนั่นแหละซื้อมาต้มกันกินใส่แบบผงนัวผงอะไรกันนะแบบโอ้ยชีวิตแบบ แต่ก็สนุกนะสนุกสนุกสนุกมันมันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่เราผ่านๆมามันทำให้เราได้แกร่งขึ้นมันทำให้เราได้ ฮึดสู้มันทำให้เราได้ ได้แบบเรียนรู้อะไรแบบเออ จนจนเราก็ทุกวันนี้เราก็แบบ อยากจะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆของตามสไตล์เนาะ ก็คลิปก็เป็นประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากไม่ได้ฟังไม่ได้เล่าให้ดราม่านะเล่าให้แค่แบบว่า เออให้แบบให้เพื่อนๆได้ได้ได้จอยกันบ้างเงี้ยบางทีอยู่กับพวกพี่ๆนั่งดื่มกันอะไรเงี้ยก็จะเล่าเรื่องพวกนี้ให้ฟังมันมันแบบว่า มันก็เป็นอะไรที่ที่เราผ่านมามันก็เนาะเออเราเป็นเด็กที่ สู้ชีวิตคนหนึ่งแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จใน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 อันนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งแหละ เชื่อว่าสักวัน โอเคประมาณนี้แหละค่ะคลิปก็ไม่มีอะไรนะก็ ยังไงก็ไปแล้วนะทุกคน เล่ามามากพอละน้ำลายเหนียวแล้ว บ๊ายบาย